อืมหอมกะทิ คนเบาๆเอาคนเทกะทิกะทิใส่ลงไปแล้ว แล้วก็คนครับ คนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวพักไว้แป๊บหนึ่ง แป้งข้าวเจ้าลงไปเอาคน คนครับ เดี๋ยวน้องอย่าปอกเขาลึกนะลูก ยุงก็เยอะเหลือเกิน แอบโอเค เสร็จละ เปลือกหมดยังครับ
ยัง
โอเค ได้ละ เด็กน้อยปอกได้เรียบร้อยมากครับ โอเค เปลือกออกหมดแล้ว
โอ้ยลูกสนุกดีอ่ะ
ไม่พอหรอแค่นั้นน่ะ เยอะแล้วนะ พอละ แค่นั้นก็พอละ เคลียร์ เคลียร์ เอาช้อนเกลี่ยกันลูก เอาช้อนเกลี่ยครับ ดีๆเออ โอ้ ข้าวเหนียวเยอะ เอาพอละ เอาช้อน ช้อนวางข้างใน โอเค
ข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย จากนั้นราดเลย อ่ะ ลองชิมเลย
ชิมเลยนะคะ
อ่ะ มาชิมกันครับ
ข้าวอันนี้
เอาข้าวด้วย
อร่อย
อร่อยกะครับ อร่อย หาดเมล็ด เขาเรียกว่าอะไรเมล็ดถั่วเหลือง ใช่ไหมถั่วเขียว เมล็ดถั่วเขียว หาดเมล็ดถั่วเขียว อืม ยังไงบ้าง เนี่ยครับ
อร่อย
อร่อย ข้าวเหนียวมะม่วงฉบับเร่งด่วน ชิมก่อน
โบราณเค็มๆ